สวัสดีค่ะ ดิฉันชนทิชารัชดาสาวงศ์นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตทำคลิปเล็กๆ จากที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะคะ อาจจะมีการผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตขอโทษด้วยค่ะ ด้วยวันนี้เรื่องของโรคโควิดติดเชื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะคะ มาไวไปไวที่ไปไวอย่างไม่ใช่โควิดนะคะ แต่เป็นพวกของเราเองนะคะ โควิดจะอยู่กับเราอีกยาวนาน ดังนั้นวันนี้เนี่ยทำอย่างไรให้เราสามารถอยู่กับโควิดได้อย่างสบายอกสบายใจบ้างนะคะ เพราะวันนี้ทุกคนเนี่ยเริ่มจิตตกกันหมดแล้วว่าเฮ้ยเราจะป่วยหรือเปล่า แล้วเราจะมียาไหมเราจะอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแนะนำเรื่องของการนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณหมอยังออกมาแนะนำเลยว่าให้เราวัดค่าออกซิเจนในร่างกายเราห้ามต่ำกว่า เก้าสิบห้า นะคะ วันนี้ถ้ามีโอกาสก็ซื้อเครื่องวัดออกซิเจนตัวน้อยๆมาใช้กันนะคะ แต่วันนี้สิ่งอื่นใดและวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ในการเตรียมร่างกายนะคะ ในเรื่องของการเติมออกซิเจนเข้าในเลือดเรา วิธีง่ายที่สุดก็คือเรื่องของการดื่มน้ำ วันนี้อยากจะเตือนทุกท่านนะคะว่า อันตรายที่สุดเลยในเรื่องของการดื่มน้ำเย็นน้ำแข็งน้ำปั่น น้ำอัดลม น้ำทุกที่สิททุกชนิดที่เป็นของความเย็นนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวทำให้เชื้อเนี่ยลงไปในปอดแล้วก็ลงตับได้เร็วที่สุด วันนี้เราจึงเจอผู้ป่วยที่ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยกระจายกันเต็มไปหมด เพราะว่าเออเราจะไม่รู้เลยว่าเราติดเชื้อเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ มันจะไม่มีอาการมาอีกทีนึงอาการมากเลย และเราก็ไม่รู้เราก็ดื่มน้ำเย็นดื่มน้ำแข็งดื่มกันเข้าไป เป็นเรื่องของอันตรายมาก วันนี้อยากจะเตือนแล้วก็อยากจะให้หันมาเปลี่ยนกันดื่มน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาหรือดื่มน้ำอุ่นๆนะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับน้ำที่เราดื่มกันค่ะ โดยปกติน้ำที่เราดื่มเนี่ยนะคะ จะมีอุณหภูมิเอ่อขอโทษค่ะ มีโมเลกุลใหญ่ วันนี้พอเราดื่มเข้าไปปุ๊บเราเปิดขวดมาแล้วเราก็ดื่มเลยนะคะ โมเลกุลใหญ่ในร่างกายของเราเนี่ยต้องใช้เวลาในการย่อยน้ำ น้ำนี้ก็ต้องโดนย่อยนะคะ แล้วจึงจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายเรา วันนี้เรายิงนกยิง ยิงทีเดียวได้สองอย่างคือการดื่มน้ำและได้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย วิธีการเติมนะคะ เติมออกซิเจนเข้าไปในน้ำแล้วดื่มเข้าไปและทำให้ออก ทำให้โมเลกุลของน้ำเป็นโมเลกุลที่เล็กนะคะนำน้ำมาหนึ่งขวดนะที่ปกติเราจะดื่มกันนะคะ แล้วก็ให้เหลือช่องว่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเขย่าเลยค่ะ เขย่านะคะ การเขย่าการกระแทกกระแทกไปที่มือเราเลยค่ะ การกระแทกเนี่ยค่ะจะทำให้น้ำเปลี่ยนจากโมเลกุลใหญ่กลายเป็นโมเลกุลเล็กนะคะ ทำไมเราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำเราเป็นโมเลกุลใหญ่ ก่อนที่เราจะทำการกระแทกแบบนี้ให้เราชิมน้ำก่อนนะคะ ว่าน้ำเนี่ยเขามีรสชาติมีลักษณะมีความนัวมีอะไรเป็นยังไงบ้าง กระแทกอย่างนี้ค่ะ กระแทกการกระแทกกระแทกกระแทกเลยนะคะ พอกระแทกปุ๊บเนี่ยค่ะ น้ำก็จะเป็นฟองแบบนี้เข้ากำลังรวมตัวเข้ากับออกซิเจน แล้วเขาก็จะแปลงร่างของเขาเนี่ยกลายเป็นน้ำโมเลกุลเล็กนะคะ เมื่อทำแบบนี้แล้วเนี่ยแค่แทกอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้งนะคะ ถ้าเป็นไปได้กระแทกให้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งก็ได้นะคะ กระแทกเข้าไปเลยค่ะ นะคะ พอเราได้ที่แล้ว เราก็ดื่มค่ะ ปกติเราจะเปิดขวดแล้วก็ดื่มเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะ เวลาถ้าเราเทใส่แก้วนะคะ ให้ยกกระแทกกับแบบนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปรวมตัวอยู่ในน้ำ เสร็จแล้วค่ะดื่ม พอได้แล้วนะคะ ก็คืออมไว้ก่อน แล้วก็เคี้ยว เคี้ยวน้ำค่ะ เคี้ยวน้ำ แล้วให้เขากับน้ำลายเราเนี่ยเข้ากัน ให้เขานัว พออมเข้าไปเราจะรู้ค่ะว่าน้ำโมเลกุลเป็นเล็กเป็นยังไง เขาจะเปลี่ยนร่าง เอ่อ เขาจะนุ่มนวลขึ้นจากที่ครั้งแรกเลยมาก ต้องทดลองทำดูนะคะ แล้วก็ดื่มเข้าไป วันนี้เราจะต้องเติมออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเราให้มากที่สุด วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยทดลองทำดูนะคะว่าการกระแทกน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำจากโมเลกุลใหญ่เป็นโมเลกุลเล็กแล้วเพิ่มออกซิเจนเข้าไปแล้วค่อยดื่มเข้าไปนะคะ เพื่อเติมให้ร่างกายเรามีออกซิเจนให้มากขึ้น วันนี้ถ้าเกิดคลิปนี้ดีก็ขออนุญาตแชร์ต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ